สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมวงแหวนฮีโร่ฮิตนะครับ ก็ผมเล็งไว้ที่อีกนิดนะครับ ใช้ 18 แต้ม โอเคเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ 5 ครั้งไปนะครับ โอ้ถือว่าได้เยอะมากเลยนะครับ แบบนี้ไม่กี่ครั้งก็คงจะได้แลกแล้วอีก 7 ครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มนะครับอันนี้เหลือแค่ 3 แล้ว เดี๋ยวผมจะไปซื้อเพิ่มนะครับ โอเคครับ ทำการซื้อมาเลย มาสุ่มต่อนะครับ โกดครั้งละ 5 พอนะครับ อ๋อได้ 2 เลยงี้น่าได้ครั้งถัดไปแล้วนะ โอเคครับถือว่าคุ้มมากจริงๆเมื่อกี้ผมไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้นะ แรกเลยอีกนิดถือว่าเป็นตัวที่โกงมากนะครับในตอนนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ